สวัสดีครับ วันนี้เราขอพาเพื่อนๆมารู้จักกับไพก้า ต้นฉบับเจ้าหนูสายฟ้าปิกาจู แน่นอนว่า Pocket Monster หรือที่เรารู้จักกันในนามโปเกมอน ก็คงไม่มีใครที่ไม่รู้จักเจ้าหนูสายฟ้า ที่เป็นมาสคอตของเรื่องอย่างปิกาจูกันแน่นอน แต่ทุกๆคนรู้หรือเปล่าครับว่า โลกของความเป็นจริง ก็มีสิ่งมีชีวิตที่เป็นต้นแบบของปิกาจูเหมือนกัน นั่นก็คือเจ้าไพก้านั่นเอง ไพก้านั้นมีลักษณะที่คล้ายหนูและกระต่ายผสมกัน เป็นสายพันธุ์ของสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม ที่น่ารักสุดๆ สายพันธุ์หนึ่งเลยล่ะครับ ไพก้านั้นมีกระจัดกระจายอยู่ทั่วโลก ราวๆ 30 สายพันธุ์ แต่ในเอเชียตะวันออกนั้นมีเพียงหนึ่งสายพันธุ์ และสามารถพบได้ที่ประเทศจีน นั่นก็คืออีริไพก้า นั่นเป็นสายพันธุ์ที่จะดูคล้ายกับปิกาจูมากที่สุดในบรรดา 30 สายพันธุ์ ด้วยใบหูที่ยาวราวกับกระต่าย และขนาดตัวที่ใหญ่กว่าหนูเพียงเล็กน้อย เราคงต้องบอกว่านี่แหละปิกาจูแห่งโลกความเป็นจริง ภายใต้ความน่ารักสดใสของมัน ก็ยังแฝงไปด้วยเรื่องราวที่ชวนเศร้าใจ ด้วยจำนวนประชากรของอีริไพก้าที่เหลือไม่ถึง 1,000 ตัวทั่วประเทศจีน ทำให้พวกมันเป็นอีกหนึ่งสิ่งมีชีวิต ที่มีความเสี่ยงที่จะสูญพันธุ์มากๆ และแน่นอนว่าการลดจำนวนของเจ้าอีริไพก้านั้น มันเกี่ยวข้องกับมนุษย์เต็มๆ ไม่ว่าจะเป็นทางตรงหรือทางอ้อม ธรรมชาติของอีริไพก้านั้น มีถิ่นอาศัยอยู่บนเทือกเขาสูงที่ระดับ 2-3,000 เมตร แต่ในปัจจุบันด้วยภาวะโลกร้อนที่เกิดขึ้นทำให้เหล่าไพก้านั้นหนีความร้อนขึ้นไปด้านบน ในระดับที่สูงขึ้นกว่าเดิม จนทำให้มีพื้นที่ในการหาอาหารและอาณาเขตที่ใช้หากินลดลง อีกทั้งยังมีปัญหาจากการบุกรุกของมนุษย์ ที่ส่งผลกระทบกับเหล่าไพก้าแบบตรงๆอีกด้วย แน่นอนว่าพวกเราคงไม่ได้ไปพบกับเจ้าไพก้าในทุกๆวัน อยากจะให้ทุกๆคนเก็บเรื่องราวการสูญพันธุ์ของสัตว์ต่างๆ มาเป็นบทเรียน ตระหนักและให้ความสำคัญเรื่องสิ่งแวดล้อมและสิ่งมีชีวิตรอบข้างให้มากขึ้น และเพื่อโลกของเราจะได้อยู่กับเราไปนานๆ เป็นอย่างไรกันบ้างครับ กับเรื่องราวที่เรานำมาฝากกันในวันนี้